เล็กอย่างเดียว ได้อย่างเดียวครับ ได้เล็กอย่างเดียวค่ะ
บอกคุณครูสิครับ
อยากเล่นค่ะครับ
ชุดว่ายน้ำเรียนที่สอนโรงเรียนใช่ไหม
ต้องบอกก็ได้
นะทำดีๆ
นโม เดี๋ยวนโมจะได้ว่ายสระใหญ่แล้วนั้นน่ะ
นโมมีห่วงยางว่าอดครูที่
ไม่มี แต่มีตัวนัดแต่เอาตัวนัดไปไว้ เอาตัวนัดไป
เด็กนะคะลูกไหนเด็กๆว่ายสระไหนไหนเห็นภาพไหมลูกเห็นภาพสระว่ายน้ำไหมคะ
น้องว่า
เห็นค่ะ
เนี่ยต่อไปเด็กๆจะได้ว่ายสระใหญ่แล้วนะ เนี่ยนโมอ้วนเนี่ยนโมจะได้ว่ายสระใหญ่แล้ว
วงกลมหรือสี่เหลี่ยม
ไป
ว่ายสระใหญ่
จะได้ว่ายสระ
น้ำเรียนที่ดู
เด็กๆดูนะคะ เด็กๆอุปกรณ์การว่ายน้ำมันต้องมีอะไรบ้างลูกถ้าเราจะว่ายน้ำเราต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างคะ
มีอะไรบ้าง
เด็กๆใครมีชุดว่ายน้ำแล้วยกมือหน่อยสิใครมีชุดว่ายน้ำแล้วยกมือหน่อยลูก เออเก่งมากเลยน้องภูยกคนแรกเลยนี่ จ้า
แล้ว แต่ต้องเวลาว่ายน้ำต้อง มี มีหน้ากาก
เด็กๆคะ ชุดว่ายน้ำมีอะไรบ้างลูกดูซิชุดว่ายน้ำมีอะไรบ้างมีเสื้อกับ อะไรลูก
พูดดัง
มีเสื้อกับอะไรคะ มีหมวก มีเสื้อมีกางเกงถ้าผู้หญิงก็จะเป็นกระโปรงนะคะลูก
ต่อไปอุปกรณ์
มีไหมมีไหม
มี
ไม่ได้ว่ายน้ำนานหายหรือยังเอ่ยหมวกแว่นยังอยู่ไหมลูกหมวกมีแว่น
ครูใช่ไหมลูก
อันนี้คืออะไรลูกอันนี้คืออะไรคะ ภาพนี้คืออะไรคะลูก
ขาว ชุดว่ายน้ำ
ใส่ชุดว่ายน้ำโอเค
สงสัยชุดว่ายน้ำ
จ้ากระเป๋าใส่ชุดว่ายน้ำเก่งมากเลย มาดูอีกสิมาดูอีกสิว่าอุปกรณ์การว่ายน้ำมีอะไรอีก จำได้ไหมคะเด็กๆอันนี้จำได้ไหมคะลูก
มีอะไรนะ
ใครเคยจับบอร์ดบ้าง
ที่เป็นอุปกรณ์ของโรงเรียนมันคือบอร์ด ใช่ไหม
เคยจับหรือยังลูกเคยจับบอร์ดหรือยังคะ
ไป
ได้ยินครูพูดไหมลูก แม่เปิดเสียง
ใครเคยได้จับบอร์ดแล้วไหนยกมือให้คุณครูดูหน่อยสิลูก
เคยจับบอร์ด
โอ้โหเก่งมากเลยน้องภูโอ้โหทุกคนเลย น้ำโมได้จับบอร์ดหรือยังลูก เคยจับบอร์ดว่ายน้ำหรือยังคะ
ไม่จับแล้ว
เคยจับแล้วอ่ะ
จับตรงนี้
อ่ะต่อไปนี่คืออะไรคะเด็ก
กุ้งไปเลยกุ้ง
ๆอ่ะเคยเห็นไหมเคยเห็นไหมลูกอันนี้เคยเห็นไหมที่สระเคยเห็นไหมคะ
ไอ้ที่จม
เคยเห็นไหมที่เราใช้กันในสระน่ะสระว่ายน้ำของเรา
ยังเนี่ย
นี่คือปลอกแขนว่ายน้ำนะคะ เด็กๆจำได้ไหมที่เราเคยใส่กันจ้ะ
พี่
เด็กๆเราใส่ปลอกแขนเพื่ออะไรคะลูกที่เราต้องใส่ปลอกแขนเพื่ออะไรคะ
เ
เก่งมากเลยค่ะมีใครตอบอีกไหม
ตัวลาตัวติด
เพื่ออะไรคะที่เราต้องใส่ปลอกแขนว่ายน้ำเพื่ออะไรคะ
เพื่อห้ามจมน้ำค่ะเพื่อไม่จมน้ำเพื่อห้ามจมน้ำค่ะไม่จมน้ำค่ะ
ดูนะ ต่อไปคุณครูมีรูปให้ดูอีกนะดูนะ ต่อไปเป็นรูปอะไรดูนะ
ดูสาว
อันนี้คืออะไรคะเคยเห็นไหมที่สระว่ายน้ำเราเคยเห็นไหมลูกมันเป็นโฟมที่เป็นเส้นลูกเคยเห็นไหมที่สระว่ายน้ำโรงเรียนเราก็มีใช่แล้วใช่แล้วนี่เลย
ยังมีอ่ะ
เนี่ยดูรูปข้างๆเลยลูกเนี่ยมีน้องเห็นไหมใช้โฟมเนี่ยสามารถลอยตัวได้เลย
เส้นลอยตัวได้
เห็นค่ะ
ต่อไปนะคะ เด็กๆต่อไปนะต่อไปคุณครูจะเปิด
ลมสัตว์น้
การใช้สระว่ายน้ำให้ดูนะคะลูก
เอาบอกจะโดนโต๊ะมันสั่นลูก
ำว่ายน้ำกันแล้ว
เอออยู่ข้างบน
น้ำโมยังไม่ติดยัง
เด็กๆจ๋าเด็กๆปิดไมค์ก่อนนะเดี๋ยวคุณครูฝนให้ดูกติกาการใช้สระว่ายน้ำนะคะลูก
ก่อนอื่นเราต้องเรียนรู้กฎข้อควรปฏิบัติก่อนลงเล่นน้ำเพื่อความปลอดภัยครับ ข้อที่ 1แต่งกายด้วยชุดว่ายน้ำที่
เด็กๆดูนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะถามนะว่าข้อที่1คืออะไรนะคะ เด็กๆดูใหม่นะ
แต่งกายด้วยชุดว่ายน้ำที่สะอาดและสุภาพ ข้อที่ 2
ข้อที่1คืออะไรนะ แต่งกายด้วยเลยนะคะลูก
แต่งกายคือว่ายน้ำชุดว่ายน้ำชุดว่ายน้ำ
โอเคค่ะดูข้อ2นะ ดูข้อ2นะลูก
ข้อที่ 2สวมหมวกทุกครั้งที่ลงสระว่ายน้ำ
ในการว่ายน้ำต้องมีอะไรด้วยคะลูก ต้องมีหมวกด้วยเก่งมากเลย โอเคค่ะ ต่อไปข้อ 3นะคะลูก
ข้อที่ 3สระผมชำระร่างกายให้สะอาด
ทุกครั้งก่อนลงสระเราอาบน้ำไหมลูกเราอาบน้ำไหมคะ
ผมร่างกายให้สะอาด
เราอาบน้ำไหมก่อนเราลงสระที่โรงเรียนเราอาบน้ำไหมลูก ต่อไปนะคะ
ก่อนลงสระว่ายน้ำข้อที่ 4ห้ามสวมรองเท้าเข้าไปในบริเวณสระ
ข้อที่ 4คืออะไรคะลูก ห้ามใส่รองเท้าใช่แล้วลูกถ้าเกิดว่าใส่รองเท้าขึ้นไปสระจะสกปรกมากเลย
ข้อที่ 5ห้ามนำอาหารทุกชนิดเข้าไปรับประทาน
ข้อที่ 5เขาบอกว่าไงลูก
ห้ามรับประทานเขาบอกว่าห้ามเอาอาหาร
ห้าม
กระโดดไปเล่น
ภายในสระเพราะว่ามันจะทำให้สกปรกสระสกปรกนั่นเอง
อาหารตกไปแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยว
ดูข้อต่อไปนะลูก
เราเป็นประถมเราก็
ในบริเวณสระว่ายน้ำข้อที่ 6ดูแลรักษาและรับผิดชอบทรัพย์สินของตนเองหากมีการสูญหายขึ้นเจ้าหน้าที่จะไม่รับผิดชอบ
เด็กๆค่ะข้อนี้เขาจะใช้ภายในสระข้างนอกอะลูกสระที่อยู่ข้างนอกที่ไม่ใช่สระของโรงเรียนลูกเขาจะให้เราเก็บทรัพย์สินของเราให้เรียบร้อยนะลูกเพราะว่าถ้าเราไม่เก็บให้เรียบร้อยมันจะหายได้นะลูก
ว่า
ข้อต่อไปนะ
ใครขโมยไปหายโอ้ย
ว่ายน้ำหรือเปล่า
ชดใช้ค่าเสียหายใดๆทั้งสิ้น ข้อที่ 7ต้องปฏิบัติตนสุภาพเรียบร้อยมีวัฒนธรรมอันดีและไม่รบกวนผู้อื่น
ข้อที่ 7เขาบอกว่ายังไงคะเด็กๆต้องปฏิบัติตัวให้
ปฏิบัติ
ตัว
ตามระเบียบ
ปฏิบัติตัวให้สุภาพจ้าปฏิบัติตามกฎระเบียบเก่งมากค่ะ
ตามกฎระเบียบ
ข้อที่ 8ต้องปฏิบัติตามระเบียบและข้อบังคับอย่างเคร่งครัดเชื่อฟังคำแนะนำตักเตือนของเจ้าหน้าที่ประจำสระว่ายน้ำ
เด็กๆค่ะ
ต้องปฏิบัติตาม
เด็กๆถ้าเด็กๆไม่ปฏิบัติตาม
คุณครู
ตามคุณครูเด็กๆจะเกิดอุบัติเหตุไหมคะลูก
คุณครู
เชื่อฟังคุณครู
เก่งมากค่ะ
คุณครู
ถ้าเราไม่ปฏิบัติตามจะเกิดอะไรขึ้นคะลูก
อาจจะเกิดอันตราย
อาจจะเกิดอันตรายได้
ใช่แล้วค่ะเด็กๆอาจถ้าเด็กๆไม่ปฏิบัติตามที่คุณครูบอกเด็กๆอาจจะตกน้ำได้นะคะหรือไม่ก็เกิดอุบัติเหตุใช่ไหมคะลูก
แต่ลงน้ำไปเฉยแต่ ก็หายใจออกอยู่
ไหนใครอยากมาว่ายน้ำที่โรงเรียนแล้วมั่งยกมือให้ครูดูหน่อยแล้ว
อยากไปปะ
โอ้ยใครอยากมาเล่นน้ำแล้วยกมือหน่อย
แอปพอร์ตดู
จริง ไหนบอกชื่อคุณครูซิใครอยากมาว่ายน้ำ
แอปพอร์ต
แอปพอร์ต
ครับ
แอปพอร์ตลิงนะโม
ไม่เห็นเฟิร์ส
โอ้อยากมาว่ายน้ำแล้วเหรอลูก คุณครูอยากสอนแล้วเนี่ยอยากมาว่ายแล้วเนี่ยคุณครูก็อยากสอนแล้วหนูอยากมาว่ายยังดูนะโม
อยากแล้ว
อยากแล้วอยากมาเล่นน้ำแล้ว
เป็นน้ำลายอยู่
โยโยโยโอ้
เด็กๆเด็กๆจำได้ไหมว่าตอนที่เราเรียนนี้เด็ก ๆ ได้ทำอะไรบ้างจำได้ไหมยังจำได้อยู่ไหมคุณครูสอนอะไรไปจำได้อยู่ไหมลูก
ดีค่ะ
เตะขา
ต้องจับ
ทำอะไรอีกลูก คุณครูสอนว่ายน้ำคุณครูสอนเตะขา
ที่ครูสอนครูสอนอะไรมามั่ง สอนให้
ดำน้ำได้หรือยังลูกเด็กๆดำน้ำได้หรือยังคะ
ดำน้ำได้แล้ว
ไหนใครดำน้ำได้แล้วไหนคุณครูขอดูหน่อยขอยกมือให้คุณครูดูหน่อยเร็วดำน้ำได้ไหน
ไอพอด
แอปพอดดำน้ำได้แล้ว ไหนใครดำน้ำได้แล้วไหน
ครับ
โอ้ โอ้โหเก่งมากเลย ห้องนี้เก่งมากเลยห้องนี้ดำน้ำได้หมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวทีนี้พอมาโรงเรียนแล้วก็ว่ายสระใหญ่ได้แล้วใช่ไหมลูกว่ายสระใหญ่ได้แล้วใช่ไหม
ได้ยังคะ
ว่ายสระใหญ่เลยนะคะลูกเดี๋ยวโรงเรียนเปิดแล้วหนูว่ายสระใหญ่เลยนะ
โอเค
จะกลัวไหมเนี่ยกลัวไหมสระใหญ่กลัวไหมลูกไม่ต้องกลัวนะคะคุณครูก็อยู่ข้าง
บอกแบบต้องว่ายน้ำต้องใส่ชูชีพด้วย
ๆอ่ะเด็กๆจำได้ไหมกติกาเมื่อกี้8 ข้อจำได้ไหมคะลูก จำได้ไหม ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่ายังไงนะลูก
มันเป็นช็อกโกแลตลูกเนี่ย
ต้องใส่เสื้อผ้าลูกไดโนเสาร์
มันไม่ใช่ห่อเม็ด
ใส่เสื้อผ้าไดโนเสาร์
มันมีเม็ดอยู่ข้างใน
อ่ะเด็กๆจ๋าข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าห้ามอะไรนะลูก ข้อที่หนึ่งเขาให้ปฏิบัติยังไงอ่ะเด็กๆดูนะ
หนึ่งแต่งกายด้วยชุดว่ายน้ำที่สะอาด
เด็กๆมีชุดว่ายน้ำกันครบทุกคนหรือยังคะ
ใส่ชุดว่ายน้ำให้
ใส่ชุดว่ายน้ำให้แต่งกายสุภาพเรียบร้อย อ่ะเดี๋ยวเปิดเทอมมาใส่ชุดไม่ได้นะ ชุดยังอยู่ไหมเอ่ย
ไม่ได้แล้วน้องอ้วนแล้ว กินทุกอย่างเข้าไปแล้ว
ใส่ ทำไมใครอ้วนไหนใครอ้วนไหนใครใส่ชุดว่ายน้ำไม่ได้เนี่ยบอกคุณครูหน่อยสิ
นี่ไง คนนี้ไง
โอ้โห
นี่ไงคนนี้ไง
ใส่ชุดว่ายน้ำไม่ได้เลย โอ้โห นั่นพุงใครเอ่ย
เลยครับ
อ้วนทุกคนเลยอ่ะ
น้ำมันใหญ่แล้ว
เนี่ยไม่ได้ลงน้ำเห็นไหมเด็กๆไม่ได้ว่ายน้ำอ้วนเลย ไหนใครไม่อยากอ้วนยกมือเร็วเดี๋ยวครูฝนจะพามาว่ายน้ำใครไม่อยากอ้วน
พี่ไม่อยากอ้วนพี่อยากอ้วนเหรอ
อินดี้อยากลงน้ำหรือยังเนี่ยลูกอินดี้อยากว่ายน้ำหรือยัง
อยาก
อินดี้ไม่อยากอ้วน
ครับ
จริงไหมลูกสนุกไหมเด็กๆเล่น เวลามาว่ายน้ำสนุกไหมคะลูก
สนุกครับ
ชอบไหมคะ คอปเตอร์คอปเตอร์อยากมาโรงเรียนหรือยังลูก อยากมาโรงเรียนหรือยังคะ เด็กๆ อยากมาโรงเรียนหรือยังคะลูก
อยากหรอกครับ
เหงาไหมลูกอยู่บ้านเหงาไหมลูก
จะมีน้อง
อ้าวหนูกำลังจะมี <laughs> หนูกำลังจะมีน้อง โอ้โห
มีน้องกัน
หนูมีน้องหนูก็จะได้มีเพื่อนไงไป
อ๋อ หนูมีน้องหนูจะได้มีเพื่อน AirPod AirPod แล้วหนูถ้า AirPod มาโรงเรียนแล้วน้องจะอยู่กับใครอะลูก
อันนี้ก็กำลังมีน้องกับยายค่ะ
อินดี้กำลังจะมีน้อง อินดี้มีน้องยังลูก มีแล้วครับ คิดถึงคุณครูยัง คิดถึงคุณครูหรือยัง
ยังไม่คิดถึง
โอ้โหน้ำโมยังไม่คิดถึงอยู่คนเดียวเลยน้ำโมอะ
คิดถึงมากเลยครับ
น้ำโมไม่คิดถึงเลยแต่ว่ายน้ำน้ำโมไม่อยากขึ้นเลย
ช่วยนะน้องอยาก
แต่น้ำโมไม่อยากขึ้นเลยน้ำโมอะอ่ะเด็กๆอ่ะดูต่อไปเด็กลูกดูข้อที่สองนะเด็กๆจ้า
ข้อที่สองก็
จำวันนี้ได้จำได้เหรอ
เด็กๆค่ะเด็กๆจ้าลูก
เดี๋ยวอ่ะ
ดูต่อไปดูข้อที่สองนะคะ
และสุภาพ ข้อที่สองสวมหมวกทุกครั้งที่ลงสระว่ายน้ำ
นี่เนี่ยในรูปเนี่ยเขามีหมวกมีแว่นเนี่ยเหมือนหนูไหมลูกเหมือนนักเรียนไหมเหมือนที่นักเรียนใส่ลงน้ำไหมลูกมีไหมเด็ก ๆ มีไหมลูก
มีครับ
เออใครมีใครยังไม่มีเอ่ยไหนบอกคุณครูหน่อยซิใครทำหายแล้ว
ทำหายเอง
เอ้านะโมทำหายอีกแล้วนะโมทำหายอีกแล้ว
ผมไม่ทำ
โอ้โหนะโมทำหายคนเดียวเลย
ชุดก็ไม่ได้ ชุดก็ใส่ไม่ได้แล้ว
โอ้โหชุดก็ใส่ไม่ได้แล้ว อินดี้ใส่ชุดได้ไหมลูกเนี่ย
ขึ้น
สไปซ์ใส่ชุดได้ไหมลูกชุดว่ายน้ำใส่ได้ไหม
ว่ายน้ำก็ไม่อยากขึ้นหนูหายไหมอ่ะ
เรียนว่ายน้
มายูใส่ชุดว่ายน้ำได้ไหมลูก
ได้ค่ะ
โอ้โห แสดงว่าใครที่ใส่ชุดว่ายน้ำได้คนนั้นยังหุ่นดีอยู่ คนนั้นยังไม่อ้วน
โอเคเข้าปาก
เออ ไม่อ้วน ถ้าใครใส่ชุดว่ายน้ำได้อยู่คนนั้นยังไม่อ้วนนะ
โอ้ยคนเดียวเลย
ใครอ้วนเนี่ย ใครอ้วน
ลาไปแล้วอยู่
อ้วนคนเดียวเลย
อ้วนคนเดียว หนาวอยากนอนแล้วอ่ะอยากนอนไปดูไอแพดแล้วอ่ะ
อามีจำกันได้ไหมลูกอามีอามีจำคุณครูได้ไหมเนาะ
ซุปแม่ดิ ชุบแม่
เด็กมาดูข้อที่3กันดีกว่าเราอ่ะ เหนื่อยแล้ว
ข้อที่ 3สระผมชำระร่างกายให้สะอาดก่อนลงสระว่ายน้ำข้อที่ 4ห้ามสวมรองเท้าเข้าไปในบริเวณสระว่ายน้ำข้อที่ 5ห้ามนำอาหารทุกชนิดเข้าไปรับประทานในบริเวณสระว่ายน้ำข้อที่ 6ดูแลรักษาและรับผิดชอบทรัพย์สินของตนเองหากมีการสูญหายขึ้นเจ้าหน้าที่จะไม่รับผิดชอบหรือชดใช้ค่าเสียหายใดๆทั้งสิ้นข้อที่ 7ต้องปฏิบัติตนสุภาพเรียบร้อยมีวัฒนธรรมอันดีและไม่รบกวนผู้อื่นข้อที่ 8ต้องปฏิบัติตามระเบียบและข้อบังคับอย่างเคร่งครัดเชื่อฟังคำแนะนำตักเตือนของเจ้าหน้าที่ประจำสระว่ายน้ำข้อควรปฏิบัติก่อนลงเล่นน้ำ
อันนี้คืออะไร40นะ40อะไรเนี่ย
สาวน้ำไม่น้ำ
เด็กๆค่ะเด็กๆจ๋าเด็กๆไปไหนหมดเนาะทำไมเงียบจังเลย เด็กๆอ่ะใครเคยได้ไปว่ายน้ำบ้างไหมเอ่ยลูก
ไม่อยู่บ้าน
ใครได้ไปเล่นสระว่ายน้ำที่ไหนบ้างไหมลูก
นี่ไปมาแล้วค่ะ
โอ้
ของเหลืองอาบน้ำ
ว่ายน้ำที่บ้าน โอ้บ้านน้ำท่วมไหมคะลุงที่บ้านน้ำท่วมไหม
น้ำท่วมทุกบ้านเลยยันบ้านทีเจแล้วก็บ้านวินเนอร์
โอ้ท่วมหลายบ้านเลย
บ้านมายู
ด้วยแต่มายูว่าไงลูก
ด้วย
มายูไปว่ายน้ำที่ไหนคะ
ฝนตกแล้วบ้านยาไปแล้วบ้านวินเนอร์แล้วก็บ้านทีเจน้ำก็ท่วมว่ายน้ำบ้านพี่ไปแม่โทรหาเขาไปเช็ค
แอร์พอร์ตว่ายน้ำบ้านผู้ชาย
บ้านพี่ปาย
บ้านพี่ปาย อ๋อไอ้แบบนี้ว่ายน้ำเก่งแล้วมั้งเนี่ยลูกไม่ได้เจอกันนานเนี่ยว่ายน้ำเก่งหรือยังคะ
ไม่อร่อย
โอ้โหใครดำน้ำเป็นแล้วไหนบอกชื่อคุณครูหน่อยสิ
คุกกี้ไหนเนี่ย ไง
เดี๋ยวเปิดเทอมมาเดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆลองดำน้ำดูนะ ดูนะว่าใครจะดำน้ำได้บ้างถ้าคนไหนดำน้ำได้คุณครูให้10 คะแนนเลยดีไหม โอ้เก่งมากเลยถ้าใครดำได้นะคุณครูให้10 คะแนนเลย
กลัวแบบว่า
อามี
แล้วเราตกออกมา
อามี
เป็นเราอยู่ในข้างใน
อามีอามีจ่าลูกคุณ
สวัสดีครูฝนสวัสดีครูฝนเร็วสวัสดี
ฝนสวัสดีค่ะ
อามีจำกันได้ไหมจำคุณครูได้ไหมคะ
จำคุณครูได้ไหมจำคุณครูได้ไหม
จำได้
อยากมาโรงเรียนหรือยังเนี่ยลูก เด็กๆคิดถึงคุณครูกันบ้างไหมคะ
หนูมาบ้านย่าที่กำแพงครับ
บ้านย่าที่กำแพงเอ้ย
อ๋อบ้านย่า
ต่างจังหวัด
ใช่ไปพูลวิลล่า
อ่ะมาดูสระว่ายน้ำของโรงเรียนเราดีกว่า อ่ะเด็กๆดูนะ เดี๋ยวเด็กๆเปิดเทอมมาคุณครูจะให้เด็กๆนะลงสระใหญ่แล้วเด็กๆกลัวไหมลูกสระใหญ่กลัวไหมคะ
กลัวไหมใช่
กลัวไหมลูก
ไม่กลัวแล้ว
กลัวนะคะ เพราะว่าตอนที่ลงสระใหญ่คุณครูก็จับ จับตัวเด็กๆไว้ เด็ก ๆ ไม่ต้องกลัวนะลูกแต่ใครเคยลงสระใหญ่มั่ง
พูลวิลล่า
ใครเคยลงสระใหญ่มั่งบอกคุณครูหน่อยเร็วใครเคยลงไหมเคยลงสระใหญ่ไหมลูก
ข้ายังเคยยังไม่เคยลงสระใหญ่ที่ไดเฮเว่นนะครับใหญ่กว่าสระ
แล้วใครเด็กๆจ๋าถ้าใครลงสระใหญ่ได้นะ คนนั้นเก่งมากๆเลยนี่ให้20 คะแนนเลยเนี่ย ใครลงสระใหญ่ได้เนี่ย
เอา7คะแนน
เอากี่คะแนนนะ
เอา7คะแนน
โอ้โหเอา7 คะแนนเองเหรอลูกไม่เอา20 คะแนนเหรอคะ
แล้วเอา7คะแนนก็ชอบ7คะแนน
เอา20 คะแนนเลยถ้าใครลง
คะแนนครับแล้วเอา7คะแนนเอา7คะแนน7คะแนนเอา1 ล้านคะแนนให้เรือลบเลยเอา1 ล้านคะแนนเอา100,000คะแนน
ว่ายน้ำบอก
เรียนเอา1 ล้านคะแนนบาง
โรงเรียนเราเย็นไหมที่โรงเรียนเราเย็นไหมสระว่ายน้ำที่โรงเรียนเรา
เย็นมากเลยอะ
เพราะว่าคุณครูใส่น้ำแข็งไว้หรือเปล่านะ คุณครูใส่น้ำแข็งไว้ที่สระหรือเปล่าไหนดูซิในสระว่ายน้ำของโรงเรียนมีน้ำแข็งอยู่หรือเปล่า
เลยอ่ะ
ดูซิมีปลาไหมน่ะในสระว่ายน้ำมีปลาไหม
เว้นตอนนั้นน้ำมันทำอย่างนี้
อาจะไปดู
แล้วน้ำมันก็ลงเลยลงไปใน ออกตัว
เด็กๆดูนะลูกดูนะ เดี๋ยวคุณครูทบทวนเด็กๆจ๋าอุปกรณ์ว่ายน้ำของเรามีอะไรบ้างนะ อันนี้รูปอะไรคะเด็กๆมีสระว่ายน้ำ มีสระเล็กแล้วก็สระอะไรคะลูก
สระใจ
โอ้โหเก่งมากเลยใครตอบนี่เก่งมากเลย ต่อไปอันนี้คืออะไรคะลูก อันนี้คืออะไรลูก ชุด
ว่ายน้ำก็ซิล่าอยู่ในน้ำนะ ตอนนี้ก็ซิล่าอยู่ในน้ำอยู่ในน้ำ
โอ้โหมีก็ซิล่าอยู่ในน้ำด้วย
แม่ก็ซิล่าอยู่ในน้ำ
รูปภาพต่อไปคืออะไร
มีแว่นมีชุดและมีก็ซิล่าอยู่ในน้ำ
รูปภาพต่อไปคืออะไรคะนี่คืออะไรลูก
สองก็ซิล่าสองห้องนะอะไรอยู่
หมวกมายูบอกว่าหมวก หมวกกับอะไรคะลูก หมวกกับแว่น
มีแว่นจะไม่ตาย
รูปต่อไป
ถามอะไรอ่ะ
นี่คืออะไรลูกภาพนี้คืออะไรคะ
และถุง ใส่แม่ด้วย ตามแม่ไปเรียนด้วยนะด้วย
ภาพนี้คืออะไรคะลูกภาพนี้คืออะไรคะ
บอกตัวชุดและ
กระเป๋า
เอาหมวกอัดเข้าไปในน้ำด้วย
กระเป๋าใบนี้ไว้ใส่อะไรคะลูก
ที่เป็นถุงใส่
อะไรนะคะ
คืออะไร
กระเป๋าไว้ใส่อะไรลูกกระเป๋านี้ไว้ใส่อะไร กระเป๋าใส่ชุดว่ายน้ำ
กระเป๋าไว้
ใช่แล้วเมื่อเราว่ายน้ำเสร็จเราก็ถอดชุดใส่กระเป๋าใบนี้ อันนี้คืออะไรคะเนี่ยโอ้โหมีปูด้วยดูซิเนี่ยปูเนี่ยปูตัวใหญ่เลย
เนี่ยคืออะไรนี่คืออะไร
คืออะไรคะลูก
เป็นรูปปลาฉลาม
อันนี้คือบอร์ด ต่อไปค่ะลูกต่อไปเนี่ยเอลซ่าด้วยเนี่ยคืออะไรคะ
นี่อะไร
ปลอกแขนว่ายน้ำ
เองนะคะ
เก่งมากเลยค่ะ โอ้โหเก่งมากเลย
คืออะไรหนูรู้นะ
คืออะไรเหรอ
ดูซิกระบองอันนี้คืออะไรเนี่ย
ใช่
อันนี้คืออะไรคะลูกกระบองกระบองเนี่ยคืออะไรลูก
ที่รองหัวครับ
ติดกับใคร
นี่คือเส้นโฟมว่ายน้ำนะคะ เด็กๆ เห็นไหมเนี่ยมีรูปน้องน้องเห็นไหมน้องที่น้องเอามาใช้ว่ายน้ำเนี่ยลูก
เห็นปะ เอาหนึ่งคอ
ภาพนี้คือเส้น
เออ
ใช่ค่ะลูกที่สระว่ายน้ำก็มีจำได้ไหม
เล่นว่าย
นี่คือเส้น คือโฟมเส้นว่ายน้ำนะลูก โอเคค่ะจำได้ไหมนี่จำได้ไหม
ทำอย่างนี้แม่
จำได้ไหมจำได้ไหมรูปใครบ้างเอ่ยมีรูปตัวเองไหม
ตรงไหนคนจะไม่ได้
ไหนมีรูปตัวเองไหมมีรูปตัวเองไหมไหนดูสิ
มีไหมไหนคนไหน หมวกได้ ไหมสีส้มหมวกใช่ไหม ไปเล่นไปเล่น
นี่ว่าอินดี้ใส่ชุดว่ายน้ำ
ฟังครูนะอย่า
เขามาเที่ยวใส่ชุดว่ายน้ำได้แล้วก็หนูบอกว่าใส่ได้ไม่รู้
เด็กๆคะได้ยินเสียงครูอีกไหมคะ
มันไปดับครับ ครับไปดับ
วันนี้เด็กๆได้เรียนความรู้เบื้องต้นในการว่ายน้ำกับคุณฝนไปแล้วเด็กๆรู้นะคะว่าก่อนว่ายน้ำเราจะต้องเตรียมอะไรบ้าง วันนี้ให้เด็กๆกลับไปทบทวนดูซิไปจัดเตรียมของตัวเองดูว่ามีไหมว่ามีอุปกรณ์พร้อมที่จะว่ายน้ำหรือเปล่าวันนี้ก็หมดเวลาของครูฝนแล้วลาครูฝนโทษทั้งโลก
คุณรักษาขอบคุณครับคุณครับคุณรักษาขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ